ไรออกดีไหมไปทำผมเดินเลยนะผมเลยนเลยแตกแตกโอ้ยเฮียเลยคลายเดี๋ยวตามประตูดีกว่ามั้งนี่ไอ้เดียติดการลาอีก vảo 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 มีเอาัอยู่สมแสามตตัวอ่หอกลางอย่ข้างในหอไม่เห็นแล้วไม่ได้เอาบันไดมาวะไม่เอาทอมสันมาเล่นด้วยวะอา

เามไม่มีอะไรหยุดไปหารไลได้มรู้แล้วอะมึงจะทำอะไรมึงทำยงไ ไม้เ no, ี้ยโง่จริงมึงไงแตกแตก่ไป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 ลุกลุกลุมีอูเอ็อ็สองปีนะโอ้เลือกเลยเลือกเลยหัวข้อรวยรวยอยรวยจะขายอะไรกดทุกอันเลยทุกคนดแล้วหัวข้อ่อเลยไม่แม่ไม่มม่มีแกลิงด้วยไม่มีนี่กน <facial> ไปอยู่ในไปอยู่นี่อยู่ที่นี่หมอทๆลูกล้งใครเอาลูกเราอาจจะด้วยนะเฮ้๋ยยมันไปดักอย่งตอนของของมันจะเป็นด้วยได้ไงวะต้องดักถึงตอนที่มันยังมีลูกบ้องไม่่กว่ะ